สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับก็มีน้องๆอยากจะให้พี่ไปตีแพ็คนั่งรถเล่นนะล่าอนุสาวรีย์ของเจ้ากลุ่ม raptor นะครับก็คือแพ็คนี้เลย โอเคตี3รอบนะ ก็เป็นแพ็คเจ้า Squad Member นะครับก็มีเจ้าบูเอ็กโคเดลต้าแล้วก็ชาลีนะ รู้สึกพี่จะเคยได้เจ้าเดลต้าไปแล้ว มาครั้งนี้มาดูกันว่าพี่จะได้อะไรนะครับใช้200เงินเขียวในการตีนะต้องตีถึง3รอบโอเคเข้าไปที่ตัวแพ็คกันเลยก็จะเป็นการเลือกคู่ต่อสู้นะแพ็คนี้พี่จำได้ว่า คู่ต่อสู้จะเป็นตัวกินเนื้อหมดเลยนะครับพวกกลุ่มเหล่า raptor เนาะ โอเคตัวแรกเราก็เอาเลือกนี่เลย ตัวที่2กินพืชไม่เอาแน่นอนเอา เอ็กโคแล้วกันเนาะ โอเคตัวที่3แพนเทล่าไหม แพนเทล่าดีกว่า ตัวที่4เจ้าคูลาเลยถ้าอย่างนี้ และตัวสุดท้าย เอาม่วงวิบวับเลยดีกว่าครึ่งบกครึ่งน้ำไป2ตัวน่าจะชนะทางเขาอยู่อยู่แล้วนะครับ น่าจะได้เปรียบมากกว่าโอเคมา รอบแรกของการนั่งรถเล่นล่าอนุสาวรีย์กลุ่ม raptor เนาะ เราก็ใช้ นี่ก่อนเลย อ๋อนี่แล้วก็ แพนเท อะไรเดีย แพนเทล่า โอเคมา รอบแรก เราชนะทางนะครับเดี๋ยวขอชาร์จก่อนเลย ตุยได้รอบละตัวนะ2รอบแรกเนี่ย ของเขามี2รอบสุดท้ายเราต้องเหลือให้ได้3ตัว เขาเปลี่ยนตัวนะกินพืชมาแล้วก็ตีมา1ด้วย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ขอชาร์จต่อ3เลย เขา2แต้ม ตีไหม ตีมา1เหลือ1 เดี๋ยวเราเปลี่ยน แพนเทล่า แล้วก็ขอโจมตีเลยเขาเหลือ1เนาะ แล้วก็ป้องกันไว้สัก1แล้วกัน แล้วก็ชาร์จไป โอ้โห เห็น เอาไปชาร์จซะด้วย โอเค เจ้า raptor ลงมาตัวที่2มี4แต้ม ถ้าตีหมดนี่เราตุยนะเนี่ย อ่ะ แต่เขาตีมา3เยี่ยม โอเคเขาเรา2นะ เขาเหลือ1ตอนนี้เรามี5แล้ว เดี๋ยวเราก็โจมตีเลยเนาะ ตัวนี้ยังไงก็ตุย ชาร์จไป เข้า3ไปนอน โอเค ตัวสุดท้ายเจ้า raptor gen 2มี4แล้วตีมา2มันเหลือ2ผลต่าง3แต้ม อ่ะ ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการเลย5แต้มไป ชนะนะครับรอบแรก เสียไปตัวหนึ่งไม่เป็นไร โอเคครับ ก็ชนะไปในรอบแรกนะครับ เสียไปตัวหนึ่ง ไปต่อกันรอบที่2รอบนี้เราต้องใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำ2ตัวไปเลยเนาะ แล้วก็นี่ โอเค มา รอบที่2นี้เราชาร์จได้ขอชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม ไม่ชอบให้กักเลยอะ่ะ ตีมา2นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ขอโจมตี2แต้ม แล้วก็ต้องป้องกันนะ ป้องกัน1ไป2แต้ม ไปนอนก่อนตัวแรก รอบนี้เราตุยได้แค่ตัวเดียวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรารอบสุดท้าย มันจะเหลือแค่2ตัว มี2ไม่ทำอะไรด้วย แล้วเราจะเอาไงดี ชาร์จหมดเลยแล้วกัน3แต้มไป เขาป้องกัน2 3แต้มนี้ ตีมาแค่1โอเคเขาเหลือ1นะ เอ้ย เหลือ2ดิ เราจัดการเลย4แต้ม ชาร์จไป เข้า2แต้ม ไปนอน เฮ้ย ดูผิด โอเคเขาตีมา4โอเค ตัวนี้นอนนะครับ เขาแต้มไม่เหลือแล้วทีนี้โอ้เมื่อกี้พี่ดูผิดนะ เราก็จัด1ป้องกันต้อง4เลย แล้วก็ชาร์จไป1แต้มไปนอน โอเค ตัวสุดท้ายอยากจะให้ตีเลยมาได้ไหมเจ้าโกด ตีมา2เขาเหลือ2โอเคเดี๋ยวเราก็ใส่เลย6แต้มไป เข้า4ไป นอนซะเรียบร้อย ผ่านไปในรอบที่2นะครับเสียไปอีก1ตัวรอบสุดท้ายเราก็จะเหลือแค่3ตัวเนาะ โอเคมา เอาไปแทงก่อนก็เอาเจ้า The Big One ตัวแรก นี่โอเค ตึบตึบตึบ มาอย่างนี้แหละ เราต้องป้องกันก่อนนะ ขอป้องกันก่อนแล้วขอให้เขาตีมา2แต้มตีมาตี โอเคเยี่ยม เข้าเรา1เดี๋ยวเราก็ขอป้องกัน2ต่อ ตีมาอีก ตีมาอีก2นะครับ เยี่ยมมาก เราก็สละชีวิตแล้วขอชาร์จ3แต้มนี้ มาให้หมดมาให้หมดรอบนี้ เยี่ยมมากเลย โอเค ตัวที่2ของเราก็ต้องจัด ดูแล้วน่าจะ3แต้มป้องกันก็ต้อง3เลยเนาะ แล้วก็ชาร์จไป3แต้มไปนอนซะ ตัวที่2ตีมาเลยนะ ไอ้เจ้าเบต้า4 4มา เยี่ยมมากตีมา4เข้าเรา1เดี๋ยวเราก็จัด3แต้ม แล้วก็ชาร์จต่อไป3แต้มไปนอนซะ วิ่งหนีไป ตัวสุดท้ายเป็นเจ้าบูโอเคมา มันคงตีเราแค่3ตีมา3นะครับ นอนไป ตัวสุดท้ายของเรา จัดเลย6แต้มไป เข้า5นะฝับเรียบร้อยครับ ชนะไปทั้ง3รอบนะครับของการตีแพ็คนักเล่นจะได้อนุสาวรีย์อะไร ไปเปิดซองกันเลย ดินเอม่วงนะล้นๆได้อนุสาวรีย์เจ้าบูมานะครับโอเค ไม่ซ้ำเนาะ เยี่ยม แต้ม JW 130นะครับ โอเค ตีได้เรื่อยๆนะครับถ้ามีเงินเขียวเยอะ เดี๋ยวเราก็ตั้งอนุสาวรีย์ใกล้ๆอันนี้เลย อนุสาวรีย์เจ้าบูเพิ่งได้มาใหม่ก็ตั้งอันนี้โอเค เรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับอนุสาวรีย์เจ้าบูอันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆอนุสาวรีย์เจ้า เดลต้านะครับนี่มีอยู่2อันเนาะ ก็เดี๋ยวว่างๆ เงินเขียวเพียงพอล้นจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยมาตีแล้วกันนะครับก็ น่าจะถูกใจน้องๆที่อยากจะให้พี่ ตีแพ็คนี้เนาะพี่ก็ได้อนุสาวรีย์อันใหม่มานะครับเป็นเจ้าบูโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ